ดอกไม้เช้าตรู่แรกแย้มอยู่ชูช่อ ชื่นช่ำ น้ำค้างค้างคืนค้างเมื่อคำชุ่มช่ำชื่นแช่ม กลีบซ้อนซ้อนกลีบแซมสีสลับซับแซมให้ยิ่งดูงาม
กลิ่นหวนชวนผู้มาลินให้ตามตื่นต่อไม่หวังยั่งยืน แต่ พอสายหน่อยสดสวยค่อยเสื่อมคลาย หายชื่น น้ำค้างค้างคืนค้างเมื่อคืนแดดฟื้นชื่นแฝง กลิ่นหวยด้วยกลีบแห้งสีสลดพอแสงแดดส่องตะวันฉาย กลิ่นหายคลายผู้มาลินให้นายไม่ไกล ดอกไม้ก็ช้ำ
ตรองก็เหมือนเช่น รักเล่นเล่น แล้วห้ามฟังจำน้อยหรือรักกันแล้วแววคำรำรักฝากไว้
ควรเรื่องรักหักเรื่องรักอย่ามอง เหินห่างอยู่ใย
รัก เอ่ยรักอย่าเลยลาไกลเข้าใจ กันไหมเถิดเอ่ย